ล้างส่วนที่ต่ำของพ่อแม่ ให้ชีวิตเราเป็นมงคลต่อการบรรพชา อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมต่อการประพฤติพรหมจรรย์เป็นบรรพชิตเป็นศิษย์ของพุทธองค์ ขอทุกคนกล่าวคำขอขมาตามพระอาจารย์เปล่งวาจาดังๆ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ลูก ได้ประมาทพลาดพลั้ง กระทำความผิด ต่อคุณพ่อคุณแม่ และผู้มีพระคุณ ขอคุณพ่อคุณแม่ และผู้มีพระคุณ ได้โปรด ยกโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสัญญาว่า จะตั้งใจ บรรพชา ประพฤติตามหลักพระธรรมวินัย ขอการบรรพชาของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม ต่อการประพฤติพรหมจรรย์ เป็นบรรพชิต เป็นศิษย์ของพุทธองค์ ขอทุกคน ค่อยๆ
นิวล้างเท้าให้ยาย เอาอีกหน่อยอีกหน่อย กราบเท้ายายกราบ เอาไม่รูปหัวหลานเหรอ
ต้องให้อภัยอโหสิกรรมลูก อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม
เอาผ้าเช็ด
ต่อจากนี้มอบลูกไว้ในพุทธศาสนาเป็นศาสนทายาท เราได้ชื่อว่าเป็นญาติในพุทธศาสนา
ขอบคุณลูก นิวไม่หันหน้าไปอะตาเขาถ่าย
ศีรษะเป็นการให้อภัยลูกนะ ลูกศีรษะ